จ้าเมื่อกี้ก็ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้าอันนี้ก็ อีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้าเด้อนี่ อันนี้ แม่น้ำนะจ้ะนี่แม่น้ำ แม่น้ำ เขามาเล่นสเก็ตกันดูว่าแม่น้ำกลายเป็นลานน้ำแข็งดูเถอะ เขาเล่นสเก็ตกันดูเถอะคนอย่างหลายเลยดูเถอะ เป็นแม่น้ำนะจ้ะนี่ดูว่า แม่น้ำเป็นทะเลจ้ะทะเลนี่ นี่อันนี้ก็จะเป็นทรายเห็นไหมนี่ นี่ทรายนี่ทะเลทรายจ้ะนี่ทราย ทะเลทรายจ้ะดูอ่ะนี่ ทะเลทรายอย่างงามเลยคนอย่างหลายเลยจ้ะนี่ขนาดหนาวสุดๆเลยนะจ้ะนี่-6 องศาเมื่อเช้านี่-13จ้ะตอนนี้บ่ายแล้วบ่ายลดลงอีก6 องศานี่จ้ะเห็นไหมนี่เป็นทะเลจ้ะ เห็นไหมทรายเป็นทรายครึ่งหนึ่งแล้วก็ทางนั้นเป็นแม่น้ำมันก็จะแข็งเป็นลานน้ำแข็งเลยจ้ะเห็นไหมนี่ทะเลนะจ้ะนี่ทะเลสาบ ดูเถอะจ้ะคนเขาเล่นหิมะ จากทะเลกลายเป็น ลานน้ำแข็งลานสเก็ตดูเถอะจ้ะ คนเขามาเล่นน้ำแข็งเล่นสเก็ตกันดูว่า เขาเล่นสเก็ตกันนะจ๊ะ อากาศดีอะจ้ะจ้ะ แดดออกงามงามอากาศดีวันนี้ แดดออกอย่างงามเลยจ้ะนี่ แต่จะหมุนจังนิดเด้อจ้ะเด้ออาจจะตาลายจักหน่อยจ้ะนี่ดูว่า อู้ทะเลสาบดูเถอะ ทะเลสาบนะจ้ะนี่ทะเลกลายเป็นลานน้ำแข็งนี่คนอย่างหลายเลยจ้ะนี่ คน ดูเถอะคนนะจ๊ะนู้นส่วนมีแต่คนเลยจ้ะนี่ อากาศดี นี่ อย่างงามเลย อุ้ยเดี๋ยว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  งามงามงาม ไปวิดีโองามงามงาม โอ้ดิ <laughs> เฮ้ยแกโอ้งาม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  <laughs> โอ้ yeah cool man Say can you see for me I stand with you
Ja.
Video yeah ว้าวดูว่านี่ลานน้ำแข็งนะจ๊ะนี่โอ้ เป็นจากทะเลกลายเป็นลานน้ำแข็ง หนาวอยู่นะดิหนาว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 ดูว่าโอ้ โอ้ ติดติดโอ้ ว้าว อย่างงามเลยดูจ้ะ โอ้ Hey, can you beneden and zoom for the ground beneden zo? Beneden zoom. โอ้ โอ้ใช่ โอ้ยอย่างงามเลยจ้ะ ว้าย โอ้อย่างงามเลยจ้ะ Oh, it's so like help for me. Hey, wow, hey, everyone. Guy, I do skating boy. เขาเล่นสเก็ตอย่างงามเลยจ้ะโอ้ดูด่ะเฮ้ยไกลทำไมเชียวมอย ว้าว ทะเลนะจ๊ะ ทะเลนะจ๊ะ ทะเล ทะเลกลายเป็นลานน้ำแข็ง ลื่นลื่นลื่น อากาศก็ดี โอ้ย งามงามงาม โอ้ย จน 10 ปีไม่เคยเห็นที่นี่งามหลาย งามงามงาม ว้าว โอ้ย อยากสเก็ต งามไหมจ๊ะ อากาศดีงามเลย นี่ทะเลนะนี่ ทะเล ทะเลกลายเป็นน้ำแข็ง ระวังนะลูก เขาเล่นสเก็ตกันว่ะ งามเลย เดี๋ยวฟรี โอ้ ไปกับพ่อนะ ไปพ่อ พ่อ เนี่ยยังงามเลยนะจ๊ะ วันหยุดด้วย สุดสัปดาห์คนยังหลายเลย เขามาเล่นหิมะกัน นะจ๊ะ อันนี้ก็พาลูกมาเล่น โอ้ย จ้ะ งามมาจ้ะ ให้เห็นนะจ๊ะเนาะ เนเธอร์แลนด์ นี่สุดสัปดาห์อย่างหนาวเลย ตกทะเลกลายเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็ง
Met je knieën, mama.
น้ำแข็งจ้ะ น้ำแข็งนะจ๊ะ ทะเลกลายเป็นน้ำแข็ง โอ้ย หนาว หนาวแต่งามหลาย
Mama, probeer met je knieën.
Ja, nee, nee, nee. Maar ik heb maar joh. นั่นน่ะ จ้ะ เขาเล่นสเก็ตจ้ะ น่าเชื่อเนาะจ้ะเนาะ เดินเล่นกับทะเลได้เลยดูจ้ะ หนาวขนาดไหนจนน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง เป็นลานสเก็ตเลยนะจ๊ะ นี่แหละ ดูอะ อากาศก็ดีดี ดู ดู ดูแดดออก แดดออกดูจ้ะ โอ้ย อย่างงาม เขามาเล่นสเก็ต ทะเลนะจ๊ะ นี่จ้ะ จ้ะ สำหรับ นี่แหละ งามเลยนี่ ดูจ้ะ เขาเล่นสเก็ตกัน งามเลยนี่ ทะเลนะนี่จ้ะ นี่ทะเล อุ้ย งาม พูดแล้วก็พูดอีก อากาศก็ดีดีเนอะ <laughs> ลูกกับสามี ดูว่าอากาศอย่างดีเลย แดดออก เขามาเล่นหิมะ ทะเลเด้อจ้ะเด้อ เด้อ นี่ ดูว่างามไหมนี่ โอ้ย อย่างงามเลย Ja, jammer, hè? Kijk, zij hebben ook slee daar. Echt mooi. Dat we gaan ook nog heel morgen doen. ดูว่าอย่างงามเลยจ้ะ เจ้า อากาศก็ดีดูเถอะ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าทะเลเห็นไหมจ๊ะ จะเป็นทรายครึ่งเห็นน้ำครึ่งเห็นไหมนี่ ทะเลนะจ๊ะ ดูว่าทรายแล้วก็แม่น้ำนี่ ตรงที่นี่เป็นทรายทะเลทราย หาดทรายนะจ๊ะ แล้วก็แม่น้ำด้วย โอ้ย เขามาเล่นกันด้วย คนอย่างหลายเล่นสเก็ตอย่างงามเลย อากาศดีนะจ๊ะ ก็ให้ดูนะจ๊ะเนาะ เนเธอร์แลนด์กับสาวโคราชในต่างแดน ยังไงก็ให้เพื่อนๆมาสนุกนำกันนะจ๊ะ โอ้ย หนาวสุดๆเลย มือฉันเย็นเจี๊ยบเลยนะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยจ้ะเด้อ จ้ะ เออ นะ
Ice, ice, ice.
Ja, ja, ja. <laughs> Zo jouw gezicht voor in de camera. นะจ๊ะ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะ เออ ฉันจะไปเล่นต่อละ นี่งามหลาย ดูว่า นี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันก็จะหายละฝนตก อันนี้ดูว่า นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะจ๊ะเด้อ ยังไงก็ฝากกดตาม กดไลค์ กดแชร์นะจ๊ะเด้อ ขอบคุณนะคะสำหรับคำ เจอกันคลิปต่อไป Ja, goed zo. ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะจ๊ะเนาะ กับคลิปสาวโคราชต่างแดนนะจ๊ะ จ้ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะจ๊ะเด้อ เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย